JK โน๊ะสวัสดีค่ะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ เก้าสิบเอ็ดจุดเก้า ตารางวาค่ะ ซึ่งแปลงนี้นะคะเป็นบ้านในชุมชนค่ะ ค่อนข้างมีอายุกันหน่อยนะคะ ตัวบ้านลักษณะเป็นบ้านสองชั้นค่ะ ครึ่งปูนครึ่งไม้ ชั้นบนนะคะ หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องพระ มีพื้นที่โล่งกลางบ้านนะคะ ชั้นล่าง สองห้องนอน หนึ่งห้องเก็บของ หนึ่งห้องรับแขก หนึ่งห้องครัว และ หนึ่งห้องน้ำค่ะ อยู่ใกล้ตลาด หนึ่งกม อยู่ใกล้ทางเลี่ยงเมืองวัดโบสถ์ไปอุตรดิตถ์ อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก ตำบลสมอแขนะคะ ตั้งอยู่ในชุมชนทุกท่านอยู่ใกล้ตัวเมืองด้วยนะคะ เดินทางสะดวกเหมาะสำหรับการอยู่อาศัย สนใจแปลงนี้นะคะ ราคา หนึ่งล้านสองแสนบาทค่ะ สามารถนัดชมได้นะคะ หรือว่าต้องการติดต่อสอบถามเพิ่มเติม โทรคุยติดต่อได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ JK โนใส่ข้อมูลไว้ให้ทั้งหมด สวัสดีค่ะ